สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมา ทดสอบเสียงของกีตาร์โปร่ง ยี่ห้อ Carols นะ เห็นไหมครับ Carols อ่า CAG ห้าหนึ่งห้า เอ็น จากเกาหลีนะครับ Made in เกาหลี เนื้องานก็สวยงามทีเดียวนะครับ ราคาก็ พันสี่ถึงพันหกนะครับ สำหรับกีตาร์ตัวนี้ เป็นกีตาร์ ไซส์กลางนะครับ ไซส์สามสอง แต่เสียงนี่กังวานดีทีเดียวนะครับ สำหรับงาน นะครับ งานไม้ก็ทำมาละเอียดมากนะครับ คอ ตรงนะครับ มีน็อตขันคออยู่ข้างในด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่า กีตาร์ราคา พันกว่าๆจะมีน็อตขันคอ อยู่ด้านใน นะครับ ปกติจะเจออยู่ที่ราคา สองพัน สามพัน ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ เยี่ยมมากนะครับ ปรับคอได้นะครับ สูงไปต่ำไปก็ปรับได้นะครับ ตัวนี้ได้มาสองปีแล้วนะครับ ซื้อจากร้านที่ขอนแก่น แต่สายก็เก่าแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยน เสียงอาจจะ ไม่คมเท่าไหร่ ไม้นะครับ ไม้ที่ทำนะ ดูแล้วน่าจะเป็น ไม้มะขาม <laughs> คอทำจากไม้มะยมนะครับ นี่ล้อเล่นนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ไม้อะไรนะครับ ลองแล้วมันเข้ามือดีนะฮะ แล้วก็ดูคุณสมบัติต่างๆของตัวมันละ เยี่ยมเลยนะครับ กับราคาแค่นี้ ใครที่ มองหากีตาร์ ราคาถูกๆแต่มาตรฐาน นะครับ ก็ขอแนะนำตัวนี้นะครับ Carols CAG ห้าหนึ่งห้า เอ็น ลองฟังเสียงมันดูสักเพลงนะครับ ฟังเสียงจาก pick บ้างนะครับ ใช้ pick ก็ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้ ลองไปหาซื้อมาเล่นดูนะครับ หรือซื้อไปฝาก ลูกฝากหลานนะครับ ก็น่าจะ โอเคทีเดียวสำหรับกีตาร์ Carols CAG ห้าหนึ่งห้า N นะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โย่